สวัสดีท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักของครูจอยนะคะ วันนี้คุณครูจอยจะพาเด็กๆนะคะทำศิลปะนะคะประดิษฐ์ข้าวเปลือกนะคะ เด็กๆ เด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วนะคะ หยิบใบงานอันนี้ขึ้นมาเลยนะคะ เด็กๆค่ะเดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันนะคะ อุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมนะคะ เด็กๆ กาวนะคะ เด็กๆ เมล็ดข้าวเปลือกนะคะ และก็สีนะคะ เด็กๆอาจจะใช้สีเทียน หรือว่าสีไม้ก็ได้นะคะ ถ้าเด็กๆมีอยู่ที่บ้านของตัวเองแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยนะคะ เด็กๆเริ่มแรกเลยนะคะ เด็กๆ เด็กๆใช้สีเขียวนะคะ ระบายใบข้าวนะคะ ค่อยๆระบายนะคะ เด็กๆไม่ต้องรีบนะคะ เอาให้สวยงามนะคะ เด็กๆ ค่อยๆระบายนะคะ อ่าเด็กๆอาจจะเป็น มือใหม่เด็กๆอาจจะระบายยังไม่ค่อยสวยนะคะ เด็กๆค่อยๆระบายนะคะ เด็กๆไม่ต้องรีบนะคะ เด็กๆระบายสวยๆค่อยๆอย่าให้ออกนอกกรอบนะคะ เด็กๆ ระบายไปเรื่อยๆเลยนะคะ เราจะระบายใบข้าวนะคะ เด็กๆ อ่าต่อไปนะคะเด็กๆใช้สีฟ้าระบายน้ำนะคะ ที่อยู่ข้างล่างตรงต้นข้าวนะคะ เด็กๆสีฟ้านะคะ ระบายไปเรื่อยๆนะคะเด็ก
这次我真的睡着了。
ๆ เด็กๆระบายช้าๆนะคะ ไม่ต้องรีบจะได้สวยงามนะคะ เด็กๆ เสร็จแล้วเราก็จะได้แบบนี้นะคะเด็กๆ ต่อไปเราจะใช้กาวนะคะเด็กๆ แปะไปที่รูปภาพรวงข้าวนะคะ เด็กๆค่อยๆแปะไปนะคะ แล้วก็หยิบเมล็ดข้าวนะคะ เด็กๆ แปะไปที่รวงข้าว แต่ว่าเด็กๆต้องระมัดระวังด้วยนะคะเพราะว่าเมล็ดข้าวมันเล็กต้องให้คุณพ่อคุณแม่คอยดูเด็กๆด้วยนะคะ หรือว่าช่วยเด็กๆทำกิจกรรมอันนี้ด้วยนะคะ ติดให้เต็มเลยนะคะ เด็กๆ รวงข้าวของเรามีเท่าไหร่เราเราติดไปให้เต็มเลยนะคะ แต่ว่าถ้ากาวแห้งให้เด็กๆจุ่มกาวแล้วระบายไปที่ รวงข้าวนะคะ แล้วก็เราก็ติดเม็ดข้าวเมล็ดข้าวไปที่รวงข้าวเหมือนเดิมนะคะ ค่อยๆติดนะคะเด็กๆมือเราอาจจะติด กับกาวเด็กๆไม่ต้องกังวลนะคะ เดี๋ยวเราไปล้างมือได้นะคะ ค่อยๆติดไปนะคะให้คุณพ่อคุณแม่เด็กๆช่วยด้วยก็ได้นะคะเด็กๆเพราะว่าเมล็ดข้าวอันนี้มันเล็กนะคะเด็กๆแต่ถ้าเด็กๆทำไม่ได้ก็ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยได้นะคะ ค่ะเด็กๆเมื่อเด็กๆปะติดเมล็ดข้าวเปลือกเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะเด็กๆและเด็กๆอย่าลืมส่งผลงานมาให้คุณครูแต่ละห้องดูด้วยนะคะวันนี้นะคะเด็กๆคุณครูจอยนะคะลาไปก่อนนะคะเด็กๆเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ